สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขับรถพาเที่ยวจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ผมเริ่มต้นที่ถนนสุขุมวิทในเขตจังหวัดชลบุรีนะครับ บริเวณแถวแถวสถาบันการพละศึกษา ขับรถมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองจังหวัดชลบุรี วันนี้ผมจะพาไปชมวิวทิวทัศน์ที่สะพานเลียบฝั่งทะเล ชื่อสะพานชลมารควิถี ซึ่งเปิดให้ใช้ครบทั้ง 5 ช่วงแล้วนะครับ ถนนสุขุมวิทช่วงนี้นะครับ ถ้าขับตรงไปก็จะเข้าตัวเมืองชลบุรี แถวแถวห้างเฉลิมไทย แต่ผมจะเลี้ยวขวาที่แยกบ้านบางทรายนะครับ จะเห็นว่ามีป้ายเขียนว่าสะพานเลียบชายฝั่งคือด้านขวา ตรงนี้จะเป็นไฟแดงนะครับ สามารถเลี้ยวขวาได้2ช่องทาง ถนนที่เลี้ยวเข้ามานี้นะครับ ชื่อถนนพิพิธ จะเข้าไปบ้านบางทราย ซึ่งก็สามารถเข้าไปสู่ตลาดเก่าของตัวเมืองชลบุรีได้ ขับเข้ามาประมาณสัก100 กว่าเมตรก็จะมี3แยกนะครับ เราจะเลี้ยวขวา จะเห็นว่ามีป้ายบอกให้เลี้ยวขวา ซึ่งเป็นทางลัดไปพัทยาได้บางแสนได้นะครับ เลี้ยวขวาอีกครั้ง จะเห็นธนาคารออมสินอยู่ซ้ายมือ เลี้ยวซ้ายที่โรงพยาบาลสุขภาพ ตำบลบางทรายนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสะพานชลมารควิถีครับ สะพานชลมารควิถีสร้างเป็นถนน4เลนไปกลับนะครับ ฝั่งละ2เลน ฝั่งนี้ติดชายฝั่ง ส่วนด้านขวานะครับก็จะติดทะเล วันที่ผมขับรถพาเที่ยววันนี้นะครับ เป็นช่วงกลางเดือนมิถุนายน สะพานได้เปิดใช้ครบทุกช่วงแล้วนะครับ แต่บางช่วงก็ต้องมีการปรับปรุงกันแล้ว แยกเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ สามารถเลี้ยวเข้าไปตลาดเก่า ในตัวเมืองชลบุรีได้ ที่เห็นเป็นเส้นสีฟ้าๆทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เป็นช่องทางสำหรับขี่จักรยานนะครับ เลี้ยวซ้ายที่ตรงนี้เป็นตลาดประมงท่าเรือพลี วงเวียนปลาฉลาม ถ้าเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะเข้าเมืองเหมือนกันนะครับ วงเวียนเรือใบ เมื่อก่อนจะโดนบังคับให้เลี้ยวซ้ายที่ตรงนี้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยสะพานช่วงสุดท้ายได้เปิดแล้ว จะเห็นได้ว่าสะพานช่วงนี้ เลนจักรยานยังไม่ได้ทำสี ถ้าสังเกตดีๆ สะพานฝั่งที่อยู่ติดกับทะเลนะครับ จะมีช่องสำหรับจอดรถชมวิว ขายของซื้อของ มีคนมานั่งชมวิวตอนเย็นๆกันเยอะมาก แยกนี้ก็สามารถเลี้ยวซ้ายเข้าเมืองได้ แต่ผมจะขับไปจนสุดสะพานเลยนะครับ ความยาวของสะพาน นับตั้งแต่หัวสะพานจนถึง ปลายสะพาน เป็นระยะทางประมาณ 17 กิโลเมตรครับ สุดที่ปลายสะพานก็จะมาเชื่อมกับ ถนนอบจ.ชลบุรีครับ สุดถนนอบจ.ชลบุรีก็จะมาเชื่อมกับถนนพญาสัจจาเลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมืองชลบุรีนะครับ แต่ผมจะเลี้ยวขวาเพื่อตรงไปทาง อ่างศิลา คราวหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกฝากติดตามด้วยนะครับ